ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเสียง 1 2 3 4 โอเคก็เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆทุกคนที่เข้ามานะครับเดี๋ยวรอกันสัก15 นาทีนานไปเอาสัก10 นาทีก็พอแล้วพี่ขอลง IG ก่อนว่าเอ้ยพี่ไลฟ์แล้วนะอะไรเงี้ยเผื่อน้องๆอยากมาดูไลฟ์นะ ก็เข้าใจว่าช่วงปิดเทอมเนาะโอ้พี่หนูก็อยากนั่งสบายนอนสบายอะไรเงี้ย พี่ก็เป็นนะพี่เข้าใจน้องๆเลยว่าพี่เก็ตแม่งจะมาไลฟ์อะไรตอนปิดเทอมปะหนูขอพักผ่อนได้ปะ พี่จะบอกงี้ครับก็คือว่าก็พี่ช่วงเนี้ยพี่ค่อนข้างว่างนะก็เคยมาไลฟ์ส่วนใครที่จะมาดูทีหลังก็ได้ไม่มีปัญหาครับพี่เข้าใจเลยว่าช่วงไฟลนก้นเนี่ยน้องๆจะดูคลิปพี่เยอะเป็นพิเศษซึ่งพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะช่วงเรียนเนี่ยอาจารย์ลงคลิปไม่เคยจะดูนะพี่ก็เรียนมหาลัยเหมือนกัน แล้วแบบตอนใกล้สอบนี่คือโอ้โหเปิดทุกตำราทุก YouTube ขอวิธีดูคลิป2 ชั่วโมงจบภายใน10 นาทีอะไรเงี้ยก็พยายามหาวิธีเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวขออ่ะยิ้มยิ้มยิ้มโอเค ไลฟ์แล้วเฮ้ยต้องเอาหน้านี้ดิ หน้านี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไลฟ์แล้วนะครับใครมาก็ ทักทายได้นะใครมาก็ทักทายได้ แป๊บนึงนะครับ ไลฟ์แล้วจ้า ไลฟ์แล้ว จ้า ปึ๊บปึ๊บ ไลฟ์แล้วนะโอเค นี่ ปิ้ง นะ โอเคก็ยังไม่มีใครมาแน่นอน เย็นวันเสาร์ใช่ปะไม่ใช่วันเสาร์ดิวันนี้วันอะไรวัน พฤหัสนะแป๊บหนึ่ง ชาร์จแบตก่อน แบตไม่มี โอเคเดี๋ยวรอกันสักหน่อยเนาะรอกันสักหน่อยเนาะใครที่ดูคลิปย้อนหลังก็ข้ามตัวนี้ไป part เนื้อหาได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็น LIVE เนาะก็ใครที่เข้ามาดูก็รอพี่แป๊บนึงรอเพื่อนๆแป๊บนึงนะใครที่เข้ามา โอเคแป๊บหนึ่ง กดหัวใจกดหัวใจ ใครที่เข้ามาแล้วก็ ส่งสัญญาณอะไรมาก็ได้นะให้พี่รู้ว่า ยังมีคนเรียนอยู่ นะ เฮ้ยแต่ทำไมมันดีเลยจัง โอเค รอนานๆก็อาจจะบันทอนหัวใจ ติดลิขสิทธิ์ไหมวะ <laughs> อาจจะเราจะไม่ร้องเพลงนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค รอถึง สองทุ่ม40แล้วกัน สองทุ่ม40เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะรอประมาณ5นาทีนะเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาแบบ ไปเข้าห้องน้ำมาอะไรเงี้ยก็รอพี่เกตอยู่นะ ก็ก่อนเรียนเนี่ยก็เล่าเรื่องอะไรดีเล่าเรื่องอะไรดี คิดก่อน วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงใช่ปะ อะไรที่มันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงบ้างนึกก่อน คือพี่ไม่ได้เตรียมเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงเนาะแต่ว่าก็จะมี LIVE ที่แบบพี่จะมาเล่าเรื่องเนาะแบบเอาเรื่องที่พี่สนใจนี่แหละเกี่ยวกับพวก engineering เนาะมาเล่าให้ฟังนะพี่มีเนื้อหาหนึ่งที่พี่อยากจะเล่าอ่ะก็คือ วิชา numerical method วิชาปราบแคลคูลัส คือ ในโลกฟิสิกส์เนี่ยในโลกคณิตศาสตร์มันมีสองเส้นทางหลักๆเนาะ อารมณ์เหมือนน้องเก็บเวลตัวละครน้องก็ต้องเลือกสายใช่ป่ะมันมีอยู่2สายหลักๆครับที่โลกใบนี้มีอยู่ สายแรกครับสายแรกคือสายแคลคูลัสครับสมการทุกอย่างจะถูกแก้ด้วย เครื่องมือที่ชื่อว่าแคลคูลัส แก้แบบธรรมดาได้ไหมพี่ได้ครับแก้แบบด้วยเครื่องมือธรรมดาเนี่ยก็ได้แต่ว่าพอมันเริ่มมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงตามเวลา เห็นปะพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแคลคูลัสก็ต้องวิ่งเข้ามาประกบละว่าเนี่ย ฉันเนี่ย จะแก้สมการนี้ให้คุณเองนะอย่างเช่นการเคลื่อนที่แนวตรงก็เหมือนกันครับถ้าเกิดเราต้องการจะหาความเร็วใช่ปะหรืออัตราเร็วเนี่ยเราก็ต้อง ทำการอะไรเราจะต้องทำการ diff สมการของ s นั่นเองใครที่ยังไม่ทันแคลคูลัสก็ไม่เป็นไรแต่เป็นว่าการ diff ก็คือการเอามาหารเนาะพี่เอาระยะทาง หารด้วยเวลา พี่ก็จะได้ความเร็ว โอเคปะอันนี้คือการ diff หรือถ้าเกิดว่าพี่อยากจะแก้ว่าเอ้ย รถของเราตอนนี้มีความเร่ง 10 เมตรต่อวินาที นะพอผ่านไปอีก 10 วิพี่อยากรู้ว่ารถของพี่ มีความเร็วเป็นเท่าไหร่ พี่ก็ต้องทำอะไรครับ พี่ก็ต้อง integrate มันถูกต้องไหมintegrate มันเข้าไป ก็พี่ก็สามารถแก้สมการออกมา เอ้ยแต่ว่าน้องอาจจะสงสัยว่าพี่มปลายมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ต้องมานั่ง diff มานั่ง integrate ไม่ถึงครับ ไม่ถึง อันนี้พี่พูดเผื่อไว้กับใครที่จะเรียนมหาลัยเนาะ เกี่ยวกับพวก ฟิสิกส์หรือว่าวิศวะอะไรเงี้ย ก็น่าจะได้เจอพวก diff integrate อะไรเงี้ย ทีเนี้ยตอนน้องอยู่มปลาย หรือว่าตอนขึ้นมหาลัยปี 1 ปี 2 น้องก็อาจจะรู้ว่าแคลคูลัสเนี่ยมันก็แทบจะแก้ได้ทุกโจทย์ปัญหาที่เราเจอ นะ ใช่แคลคูลัสสามารถแก้ได้ ในตอนมัธยมครับน้องอาจจะเจอx กำลังสองแล้วก็เอาไป diff ง่ายๆเลย วิธีการแก้นี่คือ diff x กำลังสองมันก็ได้ 2x ใช่ป่ะหา diff ได้ 2x ง่ายๆ easy ขึ้นมหาลัยขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะมีตัวแปรต่างๆ อย่างเช่นว่า diff x คูณ sin x สมมติเนาะอาจจะเจอ diff x คูณ sin x ก็อาจจะใช้สมการอะไรนะ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าถ้าเกิดว่าใครจำได้นะ ทีเนี้ย แล้ว ถ้าเกิดขยับขึ้นมาอีกหน่อยล่ะ เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องมีการ integrate เข้ามา การ integrate เนี่ย เอ้ย ตอนมปลายมันก็ง่ายอยู่หรอกนะ ก็ x กำลัง2 integrate มันก็ได้อะไร x กำลัง3ส่วน3บวก4ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าจำได้ แต่ในมหาลัยเนี่ยมันจะยากขึ้นครับ ก็ต่อเมื่อถ้าเกิดน้องเจอตัวที่มันติดกันนะ เช่น x คูณ sin x ตัวเมื่อกี้เลย ไอตอน diff เอาไม่เท่าไหร่ diff เนี่ย easy แต่ถ้าเกิดเป็นการ integrate เนี่ย คนละเรื่องกันเลย มันคนละเรื่องกันเลยนะ การ integrate นี่คือน้องต้องใช้ น่าจะต้องใช้ by part integrate เนาะ integrate by part แยกส่วนออกมา integrate ก็อะไรนะ uv ลบ integrate vdu นะ ใครที่เป็นสายวิศวะก็น่าจะคุ้นๆคุ้นๆกันหน่อย อันนี้คือสายแคลคูลัส น้องจะสังเกตได้ว่าพอเริ่มเรียนสูงขึ้น เรียนสูงขึ้น แคลคูลัสเนี่ยจะแก้สมการค่อนข้างลำบากแล้ว จากที่น้องๆคิด 1 บรรทัด จะเริ่มมาเป็น 1 หน้า เริ่มมาเป็น 2 หน้า เริ่มมาหลายหน้าเลยนะ โอ้ทีนี้มันก็ค่อนข้างลำบากเนาะ ถ้าเกิดว่ามานั่งแก้สมการต่างๆ โดยเฉพาะสมการ heat transfer น้องจะพบว่า โอ้โห derive สมการทีเนี่ย อยากคิดปัญหาแค่แบบในอุดมคตินะ โอ้โห ต้องปาไปหลายหน้ากระดาษ A4 ลำบากนะลำบาก เขาก็เลยมีอีกสายหนึ่งครับ ก็คือสาย numerical method นะ เป็นยังไงเดี๋ยว LIVE ครั้งต่อไปแล้วกันนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าไอ้วิชาที่มันเอามาแก้ปัญหา เขาเรียกอะไรเอามาปราบแคลคูลัสแล้วกันนะเป็นสายคู่ขนานของแคลคูลัส มันเป็นวิธีการที่น้องๆมักชอบทำในห้องสอบแต่ว่าน้องไม่รู้นะหลายคนจะชอบทำนะเดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟังแล้วกัน LIVE หน้า โอเคก็เวลาพอสมควรนะสมควรแก่การเริ่มต้นนะใครที่เข้ามาแล้วก็กดอะไรส่งมาให้พี่ก็ได้นะพี่จะได้รู้ว่า เราเข้ามาแล้วนะพี่จะได้ไม่เหงาเอาง่ายๆซะ โอเค ตอนนี้ยอดคนดูอยู่ประมาณ 100,000 ล้านคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นะคนดูเงาๆเลย0คนนะถือว่ามาอัดคลิปแล้วกัน โอเค วันนี้ครับเราจะพูดกันไม่เยอะนะ หลักๆของพี่เนี่ยพี่จะ LIVE ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะ LIVE ชั่วโมงหนึ่งเบาๆนะน้องดู2ชั่วโมงก็เหนื่อยอ่ะ หลักๆเนี่ยพี่พยายามจะเอาให้ได้ตามนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตามนี้ก็ทบไป LIVE หน้านะ โอเค เรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้มีอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับก็คือเรื่องV average นะความเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเฉลี่ย5สูตรหลัก ทฤษฎี แนวต่างๆเช่นการวิ่งทันกันบอลลูนเอา2แนวก่อนแล้วก็จะเป็นแนวดิ่งแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตบท้ายด้วยเรื่องกราฟนั่นเอง โอเคนะตัวที่น้องๆหลายคนเนี่ยเกลียดนักเกลียดหนาแต่ว่าเป็นตัวที่จะทำให้เรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงของน้องเนี่ยง่ายขึ้นเยอะมากๆนะใครที่รู้เรื่องกราฟเนี่ยใครที่เก่งเรื่องกราฟนะเวลาเจอโจทย์ที่มันประยุกต์หลายความเร่งเนี่ยน้องจะทำได้ค่อนข้างโอเคเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า โอเค ตัวแรกที่เราพูดถึงก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยเอาความเร็วก่อนเนาะความเร็วเฉลี่ยรีบความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ย นะตัวแรก เฮ้ยเอาอัตราก่อนดีกว่าเอาอัตราหรือความดี อัตราแล้วกันอัตราเร็วเฉลี่ยก่อนนะ อัตราเร็วเฉลี่ย น้องที่เพิ่งเรียนนะครับน้องม.4 อาจจะบอกว่าเอ้ยพี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวรู้อัตราเร็วเฉลี่ย เขียนนะส่วนน้องที่เป็นเด็ก68นะหรือพี่ม.6 ม.5 เนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋ออัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ย มันมีสูตรว่า v เท่ากับ s ส่วน t โดยที่ v คืออะไรครับ v ก็คือไอ้นี่แหละไออัตราเร็วเฉลี่ยเนาะ มีหน่วยเป็นอะไรมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเองเนาะเราก็ย้ายไม่ใช่ย้ายแล้วก็ชี้ไป เขียนนะ v คืออัตราเร็วเฉลี่ย เท่ากับคือ ระยะทางพี่เขียนอย่างนี้ดีกว่าเท่ากับเป็นระยะ ทาง ส่วนด้วย เวลาทั้งหมดเนาะ ทั้งหมด ระยะทางเนี่ยก็ต้องใช้ทั้งหมดด้วยนะทั้งหมดด้วย โอเคเดี๋ยวพี่จะมาบอกความแตกต่างนะแต่ค่อยๆไปดีกว่า ตอนนี้เราได้อัตราเร็วเฉลี่ยมาแล้วทีเนี้ยมันจะมีเพื่อนมันครับน้องมันจะมีเพื่อนมันก็คือ ญาติมันเลย ชื่อคล้ายๆกัน ความเร็วเฉลี่ยเนาะเราพูดไปแล้วเมื่อกี้ ความเร็ว เฉลี่ย นะเฉลี่ย โอเค เดี๋ยวขอใส่นิดนึง ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่ลืม v ตัวเนี้ยไม่ใช่ v ธรรมดาแต่เป็น VAVG ย่อมาจากคำว่า average ซึ่งแปลว่า ค่าเฉลี่ยนั่นเองโอเคนะ อันแรกอัตราเร็วเฉลี่ยอันที่2ความเร็วเฉลี่ย ความต่างของมันก็คือว่าอันแรกเนี่ยมันเป็นปริมาณสเกลา หรือเอาง่ายๆเลยมีแค่ขนาด อย่างเดียว ส่วนอันที่2มีทั้งขนาดและก็ทิศทางก็คือเวกเตอร์นั่นเอง V average AVG แต่ถ้าเกิดจำได้นะเรื่องเวกเตอร์เนี่ยเขาจะใส่หมวกให้มันนะ VAVG แล้วทีเนี้ย S ของเรา ก็จะเป็น S มีหมวกส่วนด้วยเวลาไม่มีหมวกนะเวลาเป็นปริมาณสเกลาอย่างเดียวเท่านั้น โอเค เดี๋ยวพี่ขอปรับไมค์นิดนึง ทีเนี้ยแล้วไอ้ S เนี่ยคืออะไร S ของเราก็คือ การกระจัดเนาะการ กระ จัด มีหน่วยเป็นเมตร ส่วนด้วยเวลา มีหน่วยเป็นวินาทีเนาะหน่วยอันเดียวกันกับอันข้างบนเลยนะหน่วยเดียวกัน การกระจัดเราก็ไม่ต้องใส่ข้างหมดก็ได้เพราะการกระจัดมันคือลากจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายเลย โอเคนะน้องก็จะเริ่มตามไม่ทันแล้วว่าพี่แล้ว ไอ้ การกระจัดกับระยะทางเนี่ยมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ การกระจัดการจะกัด การกระจัดเดี๋ยวลงการกระจัดนะการกระจัด vs ระยะทาง โอเคนะ ทีเนี้ยต่างกันยังไงเรามาดูที่ตอนนี้ครับพี่มีจุด A แล้วก็จุด B ตามรูปนี้เลยนะจุด A กับจุด B จุด A จุด B ตามรูปนี้เลยตามรูปนี้เลย ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าพี่ต้องการเริ่มต้น จากจุด A แล้วไปหาจุด B พี่ทำยังไงได้บ้างพี่อาจจะ ขึ้นรถนะขึ้นรถมาปุ๊บ แล้วไปขึ้นเครื่องบินต่อแล้วก็บินวนนะขึ้นสนามบินดอนเมืองบินวนมาแล้วก็มาจบที่สุวรรณภูมิอะไรเงี้ย ไอ้ที่น้องเห็นอยู่เนี่ยเส้นแดงๆเนี่ยที่มันยึกยือเนี่ยเยอะแยะเนี่ย มันคือระยะทางคือทั้งหมดที่พี่เคลื่อนที่ไปได้ โอเคนะนับก้าวนับเฉพาะว่าเราเดินไปเท่าไหร่โอเคนะอันนี้คือ S ธรรมดา หรือพี่จะเดินจากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิแบบตรงๆเลยก็ได้ นะ อันนี้ก็เรียกว่าระยะทางเหมือนกัน S แล้วการกระจัดล่ะ การกระจัดคือจะลากจากจุดเริ่มต้นจุด A ไปหาจุด B จุด B อยู่นี่ แบบไม่สนใจว่าพี่จะเดินตีลังกาซ้ายขวายังไง พี่ลากแค่จากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายเท่านั้นโอเคนะ ชิงมันก็คือเส้นเดียวกันกับ IS ตัวเมื่อกี้นั่นแหละ โอเคนะ แล้วก็จะมีหมวกให้ด้วย สังเกตนะครับ ตัวการกระจัดของพี่มันมีลูกศร การกระจัดของพี่ ต้องบอกได้ว่าพี่เริ่มต้นจากตรงไหน ไปจบที่ตรงไหน อันนี้คือการกระจัด แต่ว่า ระยะทางเนี่ยพี่ไม่ได้สนว่า พี่จะเดินจากไหนไปไหนนะ พี่ต้องการดูแค่ว่าไอ้เส้นยึกยึกยือเนี่ยมันยาวเท่าไหร่แค่นั้นเองโอเคปะหรือไอ้เส้นเนี้ยมันยาวเท่าไหร่แค่นั้นเอง สิ่งที่พี่ต้องการมีแค่นี้ โอเคนะ แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันมันเหมือนกับอะไร ระยะทางเนี่ยก็ง่ายๆเลยน้อง เหมือนน้องเดินอ่ะ เดินเฉยๆนี่แหละ ระยะทาง สมมติไปวิ่งมาราธอนแล้วกัน จะได้เห็นภาพ วิ่งมาราธอน 10 กิโลเมตร อันนี้เป็นการกระจัดหรือระยะทาง คำตอบก็คือมันน่าจะเป็นระยะทางเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคงไม่มีใครบอกว่าพี่ไปวิ่งมาราธอนนะ ทางซ้ายทางขวา ข้างหน้าข้างหลังอะไรอย่างนี้ เนาะ หรืออีกอันนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาถามเราว่า เอ้ย ถ้าจะไปเซเว่นเนี่ย ไปทางไหน เวลาเราตอบเพื่อน เราต้องตอบเป็นการกระจัดหรือเป็นระยะทาง เวลาตอบครับ เราก็ควรจะตอบเป็นการกระจัดเนาะสมมุติแล้วกันน้องอาจจะคิดว่าพี่เดินทะลุไปเหรอเอาเป็นว่า อันนี้คือบ้านพี่กับเซเว่นอยู่นี้ ก็ต้องบอกเพื่อนว่าเซเว่นอยู่ห่างจากเราทางซ้ายมือนะ50 เมตร เพื่อนจะได้เดินไปถูก ไม่ใช่ว่าเอ้ยเพื่อนเซเว่นอยู่ไหน50 โลเอ้ย50 เมตร เพื่อนก็ไม่รู้เรื่อง โอเคปะ ดังนั้นการกระจัดต้องบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทาง ส่วนระยะทางบอกแค่ขนาดอย่างเดียว โอเคไหม แล้วเราก็จะรู้ว่าจากรูปนี้เนี่ย มันจะมีความสัมพันธ์หนึ่งก็คือว่าระยะทางเนี่ยมันจะมากกว่าหรือเท่ากับการกระจัดก็ได้นะ เห็นรูปนี้ไหม มันจะมากกว่าฟึบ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 หรือเท่ากันก็ได้กับการกระจัด โอเคปะได้หมดเลย ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกสัก 2 ตัวอย่างแล้วกัน สมมุติถ้าเกิดว่าพี่เดินจาก A ไป B นั่นแหละ แต่ว่าพี่ เดินเป็นครึ่งวงกลม ทีนี้พี่อยากรู้ว่าระยะทางของเราเป็นเท่าไหร่ การกระจัดเป็นเท่าไหร่ S แล้วตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางแล้วกันนะ จุดศูนย์กลาง แล้วก็วงกลมตัวนี้ ครึ่งวงกลมตัวนี้มีรัศมี R ใหญ่แล้วกัน โอเคไหม เดี๋ยวเช็คใน LIVE ก่อนมีใครมาหรือเปล่า อ่ะไม่มีก็ต่อเลย ทีเนี้ย พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ การกระจัดเป็นเท่าไหร่ใครที่อยู่ใน LIVE นะตอบมาได้ตอบมาได้ตอบมาได้ส่วนใครที่ กำลังนั่งดูคลิปย้อนหลังอยู่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกพี่ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ส่งร่างอวตารไปนั่งอ่านโอเคปะ ทีเนี้ยแน่นอนครับระยะทางเนี่ยมันก็คือ2 พาย r หารด้วย2เพราะมันคือครึ่งวงกลมใช่ปะ ส่วนการกระจัดครับการกระจัดคืออะไรการกระจัดก็คือลากจาก A ไป B นะ S การกระจัดก็คือ 2 R นั่นเองหรือว่าคือเส้นผ่าศูนย์กลางโอเคปะ ประมาณนี้นะแล้วขออีกอย่างหนึ่งครับขออย่างหนึ่ง ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าพี่อยากเดินจาก A ไป B แล้วก็ไป C พี่ทำไงกับมันดี สมมุติว่า A ไป B เนี่ยอันนี้10เมตร อันนี้10เมตร ระยะทางเป็นเท่าไหร่ <coughs> ระยะทางเป็น20เมตร นะ ส่วนการกระจัดเป็นอะไร การกระจัดก็ลากจากจุด A ไปจุด C นั่นเอง โอเคปะอันนี้คือ S ไอการกระจัดหาไงครับก็หาจากสูตรพีทาโกรัสเนาะก็ square root 10กำลัง2บวก10กำลัง2หรือถ้าเกิดว่าน้องจำได้เนี่ยเอ้ยด้านมันเหมือนกันนะพี่แสดงว่าด้านตรงข้ามเนี่ยมันก็คือ10 root 2นั่นเองโอเคนะทีนี้มาถึงตรงนี้ครับ สำหรับน้องๆเนี่ยที่มาดูคลิปของพี่นะ ตอนนี้ไม่ว่าจะตอน LIVE สามารถเข้าไปดูการปรับพื้นฐานเรื่อง บทนำเรื่องเวกเตอร์เนี่ยได้อย่างละเอียดที่ IG ของพี่เนาะเดี๋ยว IG ของพี่ก็จะเด้งเข้า YouTube อีกทีหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้เปิดแบบ Public นะพี่ให้น้องสแกนผ่าน IG แล้วเข้าไปดูก่อนโอเคนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า น้องๆสนใจเยอะพี่ก็อาจจะเปิดเป็น Public ก็ได้นะโอเคนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคมาถึงตรงนี้น้องๆก็น่าจะพี่เริ่มเบื่อแล้วมันช้าไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครที่ช้าไปก็ข้ามได้ไม่มีปัญหาไม่ว่ากัน โอเคนะทีนี้การกระจัดกับระยะทางเคลียร์ ตัวต่อมาครับก็จะเริ่มเข้าตัวที่เราจะได้ใช้ นะ ตัวที่เราจะได้ใช้ บ่อยๆชึบ หัวข้อที่2ครับก็คือการ เคลื่อนที่ ตึ๊บๆแนวเส้นตรง แนวเส้น ตรง เอาเมื่อกี้ไม่ใช่แนวเส้นตรงเหรอพี่เมื่อกี้มันก็ใช่แต่ว่า ส่วนใหญ่นะมันเป็นการเคลื่อนที่แบบ แบบยังไงก็ได้ฟรีสไตล์น้องจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วเราค่อยมาหาอัตราเร็วเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ยทีหลังนะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้พี่อาจจะวิ่งเร็วมากก็ได้ตอนนี้พี่อาจจะวิ่งช้าตอนนี้พี่อาจจะวิ่งเร็วสุดๆอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยทำได้แค่หาอัตราเร็วเฉลี่ย โอเคนะ ต่อมาครับ ก็คือการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง นะน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่เนี่ยเมื่อกี้พี่พูดถึงเวกเตอร์ใช่ปะ v มีหมวกกับ v ไม่มีหมวกแต่ตอนหนูเรียนตอนม.4 เนี่ยทำไมคุณครูหนูไม่ค่อยใส่ตัว S มีหมวก v มีหมวกเลยเหตุผลก็เพราะว่า ส่วนใหญ่นะโจทย์ในม.4 ของเราเป็นการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการกระจัดกับระยะทาง มันมีค่า เท่ากันนั่นเองโอเคปะ get ไหม get ไหม การกระจัดกับระยะทางมีค่าเท่ากันนะ s เท่ากับ s มีหมวก ดังนั้นพี่จะใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกก็ได้นะแต่ขอให้น้องเข้าใจตรงกันว่า มันคือ การกระจัดนะทุกตัวที่เราเรียนในเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงหลังจากนี้ จะเป็นตัวที่มีหมวกหมดเลยมันคือปริมาณเวกเตอร์ทั้งหมดโอเคป่ะ แต่ที่พี่ไม่เขียนก็เพราะว่ามันเท่ากันแค่นั้นเอง โอเคนะ ทีนี้ต่อ สูตรแรกที่เราพูดถึงครับก็คือว่าการเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วหรือความเร็วคงที่นะ v คงที่อ่ะ 2.1 แล้วกัน v คงที่ ความเร็วคงที่ก็ใช้สูตรง่ายๆเลยก็คือ s ส่วน t เขียนป่ะ s เนี่ยเป็นการกระจัดส่วนด้วยเวลาเขียนป่ะ v คงที่เท่ากับ s ส่วน t นะ v คงที่หมายความว่าไงหมายความว่า เป็นไงเน็ตหลุด v คงที่หมายความว่าน้องขับรถด้วยความเร็วขับมอเตอร์ไซค์เลยนะด้วยความเร็ว60ตลอดเวลาเลยแง้นแง้นแบบอยู่ยาวเลยเจอ 3-4 ไฟแดงปั๊บปั๊บปั๊บ60ตลอด มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะที่จะทำแบบนี้ได้สมมติว่าน้องไม่เชื่อนะน้องลองไปขับมอไซค์ดูเรียนเสร็จพี่เกเนี่ย พี่แม่ครับเดี๋ยวผมไปแว้นมอไซค์แป๊บหนึ่ง แว้นไปนะน้อง60กิโลเมตรต่อชั่วโมงผ่านไป1 2 3 4ไฟแดงถ้าน้องรอดมาได้นี่สุดยอดนะ <laughs> สุดยอดมากนะถ้าเกิดรอดมาได้โอเคอันนั้นคือความเร็วคงที่ใช่ปะ ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้มันทำได้ยากมันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าความเร่งเกิดขึ้นมาเนาะ กรณี v ไม่คงที่ความเร็วก็จะไม่คงที่ด้วย ไม่คงที่ v ไม่คงที่ ความเร่ง a ไม่เท่ากับ0โอเค หัวข้อที่2นะ v ไม่คงที่ความเร่งไม่เท่ากับ0แล้วความเร่งคืออะไรพี่ความเร่งมันก็คือความเร็วที่มันเปลี่ยนไปส่วนด้วยเวลา เอาใหม่นะความเร่ง ก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปเดลต้า v ไงเดลต้าก็คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนด้วยเวลา โอเคปะขอโน้ตไว้หน่อยว่าตัวนี้คือความเร่ง เขียนนะมีหน่วยเป็นอะไรเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ส่วนเดลต้า v คือ ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงความเร็ว ที่ เปลี่ยนไปก็ได้อะเปลี่ยนไป นะเหมือนหัวใจของเธอ ที่ไม่เคยเปลี่ยนมารักกันนี่ <laughs> คมไหม น้องบอกพี่เล่นอะไรวะ